สวัสดีครับ ไม่ได้มาขายนะครับ แต่มารีวิวให้ดูว่า ไอ้ กล้อง DVR ตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงเนี่ย ผมเพิ่ง บิดสวิตช์เครื่องยนต์นะครับ แล้วมันก็ ติดขึ้นมานะฮะนี่เลือกแบบโหมด2 Channel นะฮะก็คือเลือก กล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเนี่ย ถ่ายพร้อมกันนะครับ ข้อดีของ เลือกโหมด2 Channel เนี่ยก็เพราะว่า เราจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยนะครับ เห็นด้านข้างด้วย ด้านหลังด้วย แล้วก็ด้านหน้าด้วยเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันก็ มีหลักฐาน นะฮะ ก็มาลอง ดูกัน ว่ามันชัดไหม อะไรไหม ตอนนี้ผมก็ จะกลับนะครับขับรถ ย้อนศรนิดนึงไม่เป็นไรนะครับในห้าง เนี่ยผมติด ไอ้ขาตั้งเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบเลยนี่คือเทปแรกที่ ได้ลองทดสอบดู แล้วก็การเลือก ความละเอียดขนาดของภาพอะไรนี่มันเลือกไม่ได้นะ ก็คือ เซตมาตายตัวเลย มันจะชัดหรือไม่ชัด มันจะใหญ่หรือเล็ก มันก็เท่านี้เลยฮะ แล้วมันจะมี G sensor ด้วย แต่รู้สึกว่า G sensor ตัวนี้ทำงานไวไปนิดนึง อย่างขึ้นเนินหรือลุกหลังเต่าอย่างเงี้ย นะฮะ หลังเต่าเนี้ย ปึ้งเนี่ยทำงานละ ก็คือมันจะ ล็อกช่วงเวลาก่อนหน้าแล้วก็หลัง ที่มันได้รับสัญญาณความ สั่นสะเทือนเนี่ยนะฮะ หน้าหลังรู้สึก 20 วินาทีหรือไงไม่ทราบผม ยังไม่ได้ไป เช็คเวลาที่แน่นอนนะเนาะ แต่มันจะป้องกันเอาไว้ กรณีที่ ชนขึ้นมาตูมขึ้นมาเนี่ยแล้ว ไฟล์มันจะอัดทับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันจะอัดทับไปเรื่อยๆ อัด ทับซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะ เมมที่ใช้ก็ได้ตั้งแต่ 4 กิกจนถึง 64 กิก อันนี้ผมเลือก 8 กิกพอดีมันมีเหลืออยู่ ครับ ก็มาใส่ นะภาพรวมๆก็ประมาณนี้ ผมก็ว่าดีนะ ปลอดภัยดีรู้สึกว่าเราขับรถแล้ว มั่นใจขึ้น ปกติเป็นคนขับรถไม่เร็วหรอกครับ80 กิโลช้าๆแต่ว่าออกต่างจังหวัดเนี่ยมันออกบ่อยนะ มันก็ กันเอาไว้ก่อน มันดีมากฮะแต่มันจะไม่ดีกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิด ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดแล้วก็โอ้โห บอกได้เลยว่ากล้องเสีย นะครับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นหมดเลยฮะ แต่พูดถึงไอ้ G sensor เนี่ยมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะ เพราะตอนนี้เนี่ยผมตั้งความไวต่ำสุดมันตกหลุมนิดนึงมันก็ล็อกไฟล์ไว้ละถ้ามันล็อกเยอะๆเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมันก็ เนื้อที่ในการเก็บข้อมูลเราก็น้อยลงอะเนาะ ถ้ามันน้อยลง มันก็พอเกิดเหตุอะไรจริงๆขึ้นมา ไฟล์มันไม่ได้ลบไปไหนฮะเกิดเหตุจริงๆขึ้นมามันก็ อัดอยู่อย่างนั้นน่ะ มันเหลืออยู่ไม่กี่ไฟล์อะเนาะจะพูดยังไงดี นะฮะ ต้องคอยระวังเนาะคนเดี๋ยวนี้ขับรถ ไม่ค่อยจะ ไงล่ะฉลาดสักเท่าไหร่อะเนาะ <laughs> ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่บางทีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะอย่างกฎจราจรหรืออะไรบางอย่างเนี่ยอย่าง ไฟเลี้ยว บางทีก็เปิด ค้างเอาไว้บางทีก็ไม่ได้เปิด เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ นะครับถึงบ้านแล้ว เอ๊ะ G sensor นี่ติดตลอดเลยเนาะ ไอ้ตัวนี้มันมี GPS ด้วยนะฮะ GPS นี่ก็จะบอก มันก็จะใช้เวลาในการจับสัญญาณนี่ประมาณนาทีหนึ่งได้นะ รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยออกจากห้างเนี่ยมันยังไม่ขึ้นเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นสัญลักษณ์ GPS ขึ้นตอนเนี้ย หมายความว่า มันก็จะบอกว่าความเร็วณขณะเนี้ย ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ20แต่ค่อนข้างมั่วนะครับว่าความเร็วไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ มันบอก47กิโลผมขับอยู่20เอง ก็เชื่อถือได้ประมาณนึง ก็เอาไว้ อะไรเรียกว่า ให้ดูว่าสถานที่ที่วิ่งมันอยู่ตรงไหนมันก็จะบอกพิกัด เวลาเราไปเปิดเนี่ยแล้วเรามี Google Map ในคอมนะฮะ มันก็จะวิ่งตามตึ๊ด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 ตามภาพนะฮะว่าสัญญาณอยู่ตรงนี้ตรงนี้ มันก็จะบอกลักษณะว่าเฮ้ยคุณวิ่งประมาณเนี้ยพิกัดตรงเนี้ยอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ที่เกิดเหตุ ประมาณอย่างนั้น มากกว่าที่จะ บอกว่าคุณวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าตอนนี้มันก็บอกว่าวิ่ง0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ นะฮะรถจอดกันเยอะๆเนี่ยลูกฟุตบอลตัดหน้า เห็นชัดนะมีลูกฟุตบอลตัดหน้า เห็นไหมมองเห็นไหม ลูกฟุตบอลตัดหน้าพอดีเลย ถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆวิ่งมาชนอย่างเงี้ยเราก็โอ้ นะ น้องเขาวิ่งมาชนผมเองนะครับเนี่ยเราก็ บอกได้ ถึงบ้านแล้วฮะ ถึงแล้ว ทีนี้ผมดับเครื่องใช่ไหม ดับเครื่องปิดทุกอย่างมันก็จะ ดับ ประมาณ5 วิ